เสียงอ่านพระไตรปิฎกฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัยชุด 91 เล่ม พิมพ์ปีพุทธศักราช 2525 เล่มที่ 45 หน้า 615 ถึง 620 ทานสูตรว่าด้วยทานสองอย่าง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ทานสองอย่างนี้คือ อามิสทานหนึ่ง ธรรมทานหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บรรดาทานสองอย่างนี้ ธรรมทานเป็นเลิศ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การแจกจ่ายสองอย่างคือ การแจกจ่ายอามิสหนึ่ง การแจกจ่ายธรรมะหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บรรดาการแจกจ่ายสองอย่างนี้ การแจกจ่ายธรรมะเป็นเลิศ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การอนุเคราะห์สองอย่างนี้คือ การอนุเคราะห์ด้วยอามิสหนึ่ง การอนุเคราะห์ด้วยธรรมะหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บรรดาการอนุเคราะห์สองอย่างนี้ การอนุเคราะห์ด้วยธรรมะเป็นเลิศ พระพุทธเจ้าทั้งหลายได้ตรัสทานใดว่าอย่างยิ่ง ยอดเยี่ยม พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงสรรเสริญการแจกจ่ายทานใดว่าอย่างยิ่งยอดเยี่ยม วิญญูชนผู้มีจิตเลื่อมใสในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอริยสงฆ์ผู้เป็นเขตอันเลิศรู้ชัดอยู่ซึ่งทานและการแจกจ่ายทานนั้นๆ ใครจะไม่พึงบูชาหมายถึงให้ทานในการอันควรเล่า ประโยชน์อย่างยิ่งนั้นของผู้แสดงและผู้ฟังทั้งสองผู้มีจิตเลื่อมใสในคำสั่งสอนของพระสุคตย่อมหมดจด ประโยชน์อย่างยิ่งนั้นของผู้ไม่ประมาทแล้วในคำสั่งสอนซึ่งพระสุคตย่อมหมดจด จบทานสูตรที่ 9 อรรถกถาทานสูตร ในทานสูตรที่ 9 พึงทราบวินิจฉัยดังต่อไปนี้ บทว่าทานังได้แก่สิ่งที่พึงให้อีกอย่างหนึ่ง เจตนาพร้อมด้วยวัตถุชื่อว่าทาน บทว่าทานนี้เป็นชื่อของการบริจาคสมบัติ บทว่าอามิสทานัง ความว่าปัจจัยสี่ชื่อว่าอามิสทาน ด้วยสามารถแห่งความเป็นของที่จะต้องให้ อธิบายว่าปัจจัยสี่เหล่านั้นท่านเรียกว่าอามิส เพราะเป็นเครื่องจับต้องด้วยกิเลสมีตัณหาเป็นต้น อีกอย่างหนึ่ง เจตนาเป็นเครื่องบริจาคปัจจัยสี่เหล่านั้น ชื่อว่าอามิสทาน บทว่าธรรมทานัง ความว่าบุคคลบางคนในพระศาสนานี้ เมื่อแสดงจำแนกกุศลกรรมบทและอกุศลกรรมบทออกไปว่าธรรมะเหล่านี้เป็นกุศล ธรรมะเหล่านี้เป็นอกุศล ธรรมะเหล่านี้มีโทษ ธรรมะเหล่านี้ไม่มีโทษ ธรรมะเหล่านี้ท่านผู้รู้ตำหนิ ธรรมะเหล่านี้ท่านผู้รู้สรรเสริญ ธรรมะเหล่านี้สมาทานให้บริบูรณ์แล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อสิ่งไร้ประโยชน์ เพื่อทุกข์ ธรรมะเหล่านี้ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุข ดังนี้กระทำกรรมและผลของกรรมให้ปรากฏ ดุจชี้ให้เห็นโลกนี้และโลกหน้าโดยประจักษ์ แสดงธรรมะให้เลิกละอกุศลธรรม ให้ตั้งอยู่ในกุศลธรรมทั้งหลายนี้ชื่อว่าธรรมทานส่วนบุคคลบางพวกชี้แจงสัจจะทั้งหลายให้แจ้งชัดว่าธรรมะเหล่านี้เป็นอภินญยธรรมธรรมะเหล่านี้เป็นปริญญยธรรมธรรมะเหล่านี้เป็นปหาตัพพธรรมธรรมะเหล่านี้เป็นสัจฉิกาตัพพธรรมธรรมะเหล่านี้เป็นภาเวตัพพธรรมดังนี้แสดงธรรมะอันเป็นข้อปฏิบัติเพื่อบรรลุอมตะธรรมนี้ชื่อว่าธรรมทานขั้นสุดยอดบทว่าเอตทัคคังตัดบทเป็นเอตังอัคคังแปลว่าธรรมทานนี้เป็นเลิศบทว่ายะทิทังความว่าบรรดาทานสองอย่างเหล่านี้ธรรมทานที่กล่าวแล้วนี้นั้นเป็นเลิศคือประเสริฐสุดได้แก่สูงสุดอธิบายว่าบุคคลจะหลุดพ้นจากอนัตถะทั้งปวงคือก้าวล่วงทุกข์ในวัฏฏะทั้งสิ้นได้ก็เพราะอาศัยธรรมทานอันเป็นอุบายเครื่องยังสัตว์ให้ถึงพระนิพพานก็ธรรมทานที่เป็นโลกิยะเป็นเหตุแห่งทานทุกอย่างคือเป็นรากเหง้าของสมบัติทั้งปวงด้วยเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่าการให้ธรรมะย่อมชนะการให้ทั้งปวงรสแห่งพระธรรมย่อมชนะรสทั้งปวงความยินดีในธรรมะย่อมชนะความยินดีทั้งปวงความสิ้นไปแห่งตัณหาย่อมชนะทุกข์ทั้งปวงดังนี้ในอธิการนี้อภัยทานพึงทราบว่าทรงสงเคราะห์เข้ากันด้วยธรรมทานนั่นเองการไม่บริโภคปัจจัยทั้งหลายเสียเองแต่ปัจจัยสี่อันตนพึงบริโภคแล้วแจกจ่ายแก่คนเหล่าอื่นโดยมีความประสงค์จะเผื่อแผ่แก่คนทั่วไปชื่อว่าอามิสังวิภาโคหมายถึงแจกจ่ายอามิสความเป็นผู้ไม่มีความขวนขวายน้อยแสดงอ้างธรรมะที่ตนรู้แล้วคือบรรลุแล้วแก่คนเหล่าอื่นโดยมีความประสงค์จะเผื่อแผ่ธรรมะแก่คนทั่วไปชื่อว่าธรรมะสังวิภาโคหมายถึงแจกจ่ายธรรมะการอนุเคราะห์การสงเคราะห์คนเหล่าอื่นด้วยปัจจัยสี่และด้วยสังคหวัตถุสี่ชื่อว่าอามิสานุคโหหมายถึงอนุเคราะห์ด้วยอามิสการอนุเคราะห์การสงเคราะห์คนเหล่าอื่นด้วยธรรมะโดยนัยยะดังกล่าวแล้วนั่นแหละชื่อว่าธรรมานุคโหหมายถึงอนุเคราะห์ด้วยธรรมะคำที่เหลือมีนัยยะดังกล่าวแล้วทั้งนั้นพึงทราบวินิจฉัยคาถาทั้งหลายดังต่อไปนี้บทว่ายมาหุทานังปรมังความว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าทั้งหลายตรัสทานใดว่าเยี่ยมคือสูงสุดโดยความที่จิตหมายถึงเจตนา เขตหมายถึงปฏิคาหกและไทยธรรมเป็นของโอฬารหรือโดยยังโภคสมบัติเป็นต้นให้บริบูรณ์คือยังโภคสมบัติเป็นต้นให้ผลิตผลอีกอย่างหนึ่งตรัสว่าเยี่ยมเพราะย่ำยีคือกำจัดธรรมะที่เป็นปฏิปักษ์อื่นๆมีโลภะและมัจฉริยะเสียได้บทว่าอนุตตรังความว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าทั้งหลายตรัสทานใดชื่อว่าเว้นจากทานอื่นที่ยอดเยี่ยมกว่าและให้สำเร็จความยิ่งใหญ่เพราะยังเจตนาสมบัติเป็นต้นให้เป็นไปดียิ่งและเพราะความเป็นทานมีผลเลิศโดยความเป็นยอดทานแม้ในบทว่ายังสังวิภาคังนี้พึงนำเอาบททั้งสองว่าปรมังอนุตตรังมาเชื่อมประกอบเข้าด้วยบทว่าอวันนยิความว่าประกาศแล้วคือสรรเสริญแล้วโดยนัยยะมีอาทิว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายทายกเมื่อให้โภชนะชื่อว่าย่อมให้ฐานะทั้งห้าแก่ปฏิคาหกทั้งหลายดังนี้และโดยนัยยะมีอาทิว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายถ้าสัตว์ทั้งหลายพึงรู้ผลของการจำแนกทานอย่างนี้ดังนี้ก็เพื่อจะทรงแสดงทานและวิธีที่การจำแนกทานว่ามีผลอย่างยิ่งคือยอดเยี่ยมนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสคำมีอาทิว่าอัคคัมหิดังนี้บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าอัคคัมหิความว่าในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและในพระอริยสงฆ์ผู้ประเสริฐที่สุดคือเป็นเนื้อนาบุญอันยอดเยี่ยมเพราะประกอบไปด้วยคุณพิเศษมีศีลเป็นต้นบทว่าปสันนจิตโตความว่ายังจิตให้เลื่อมใสคือกำหนดด้วยความเชื่อกรรมและผลแห่งกรรมและความเชื่อในพระรัตนตรัยอธิบายว่าทานคือการให้ไทยธรรมแม้น้อยย่อมมีอานุภาพมากคือสว่างโชติช่วงแผ่ไพศาลไปได้มากเพราะความถึงพร้อมด้วยจิตหมายถึงเจตนาสัมปทาและเพราะความถึงพร้อมด้วยเขตหมายถึงปฏิคาหกสมดังคำที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้แล้วว่าเมื่อจิตเลื่อมใสแล้วทักษิณาทานที่บำเพ็ญในพระตถาคตเจ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและสาวกของพระองค์ชื่อว่ามีผลน้อยย่อมไม่มีดังนี้บทว่าวินยูได้แก่ผู้มีปัญญาบทว่าปชานังความว่ารู้ชัดซึ่งผลของทานและอานิสงส์ของทานโดยชอบทีเดียวบทว่าโกนะยะเชถะกาเลความว่าใครเล่าจะไม่ให้ทานในการเวลาที่สมควรอธิบายว่าทานย่อมสำเร็จหมายถึงเกิดมีพร้อมเฉพาะในเวลาที่ประจวบกับเหตุสามอย่างเหล่านี้คือ ศรัทธาหนึ่ง ไทยธรรมหนึ่ง ปฏิคาหกหนึ่ง ไม่ใช่เกิดมีได้โดยประการอื่น อีกอย่างหนึ่ง จะให้ทานแก่ปฏิคาหกทั้งหลายได้ในกาลอันควรเท่านั้น พระผู้มีพระภาคเจ้า ครั้นทรงแสดงการจำแนกและอนุเคราะห์ด้วยอามิสทาน ด้วยพระคาถาที่หนึ่งอย่างนี้แล้ว บัดนี้เพื่อจะทรงแสดงการจำแนกและการอนุเคราะห์ด้วยธรรมทาน จึงตรัสพระคาถาที่สองว่า เย เจวะ ภาสันติ ดังนี้ บรรดาบทเหล่านั้นบทว่า อุภยัง ความว่าคนทั้งสองฝ่าย คือผู้แสดงและผู้ฟัง หมายถึงผู้รับที่ท่านกล่าวไว้แล้วว่า ภาสันติ สุนันติ หมายถึง ย่อมกล่าว ย่อมฟัง ดังนี้ ก็ในบทว่า อุภยัง นั้นมีความย่อดังต่อไปนี้ คนเหล่าใดมีจิตเลื่อมใสแล้วในศาสนา คือพระสัทธรรมของพระสุคต คือพระผู้มีพระภาคเจ้า ตั้งอยู่ในธรรมะที่เป็นประธาน คือวิมุตตายตนะ ย่อมแสดงด้วย ย่อมฟังด้วยประโยชน์ กล่าวคือ ธรรมทาน การแจกจ่ายธรรมะ และการอนุเคราะห์ด้วยธรรมะของผู้แสดง และปฏิคาหกเหล่านั้น ชื่อว่ายอดเยี่ยม เพราะยังปรมัตถประโยชน์ให้สำเร็จ ชื่อว่าย่อมบริสุทธิ์ เพราะหมดจดจากมลทินที่ทำความเศร้าหมองทุกอย่าง มีความเศร้าหมองเพราะตัณหาเป็นต้น ถามว่าของคนเช่นไร ตอบว่าของคนผู้ไม่ประมาทในคำสอนของพระสุคต ก็คนเหล่าใดไม่ประมาทในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือในโอวาทที่ทรงพร่ำสอน ที่พระองค์ทรงประกาศแล้วโดยสังเขปอย่างนี้ว่า การไม่ทำบาปทั้งปวงหนึ่ง การยังกุศลให้ถึงพร้อมหนึ่ง การยังจิตของตนให้ผ่องแผ้วหนึ่ง นี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ดังนี้ แล้วยังสิกขาสาม มีอธิศีลสิกขาเป็นต้น ให้ถึงพร้อมโดยเคารพ ประโยชน์ย่อมบริสุทธิ์แก่คนเหล่านั้น ย่อมยังคนเหล่านั้นให้ผ่องแผ้วเกินเปรียบ ด้วยอรหัตผลวิสุทธิ ฉะนี้แล จบ อรรถกถาทานสูตรที่ 9